สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ BMW 330e LCI 2017 นะคะ โลโก้ BM ฟ้าขาวนะคะ จมูกโครเมียมอันเบอร์เริ่ม ไฟหน้า LED นะคะ ชุดกันชนหน้าตัดดำเพิ่มความดุดัน ขอบล้อยางนะคะ ขอบ 18 ค่ะ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะคะ สามารถเสียบปลั๊กของตัวไฟบ้านได้เลย BMW ตัวนี้ด้านหลัง มี First Aid Kit นะคะ ไฟท้าย LED นะคะ กันชนหลัง เซ็นเซอร์รอบคัน มาดูภายในกันค่ะ กุญแจ 2 ดอกนะคะ Keyless พวงมาลัย multifunction ค่ะ เป็นรถมือเดียวไมล์แท้นะคะ แค่ 100,000 ค่ะตัวนี้ ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ เกียร์ 8 speed นะคะ วิทยุจอ Command ค่ะ เบาะหนังอัลมอนด์ปรับไฟฟ้านะคะ ดูด้านหลังกัน เบาะกว้างนั่งสบายๆค่ะ แบบซีดานเลย สีอัลมอนด์มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะน็อตไม่ขยับค่ะ รถสวยๆเลยค่ะ คุณภาพครับแก้ว ปกติ 959 ค่ะ วันนี้ 859 เท่านั้นนะคะ BMW 330e ค่ะ ScanCar PremiumCar รับประกันรถสวยไม่มีชนหนัก